จ่าสิบเอกประจิมวงศ์สุวรรณ สยุมภู ทศพลนี่ถือว่าสุดยอดครับอยู่กับกองพันหกหนึ่งหกที่โล่งแจ้งแกเป็นพนักงานวิทยุ แกอยู่ตรงนั้นเนี่ยแกก็พล็อตเรื่องทั้งหมดไว้เขียนเรื่องเนี่ยดังระเบิดเถิดเทิงเพราะช่วงนั้นมันไม่มีใครเขียนสมัยดับรามสูรเขียนไทยรัฐเนี่ยแกได้เงินแยะมาก
ข้อเขียนของสยุมภู ทศพลเนี่ยสามารถใช้เป็นอ้างอิงประวัติศาสตร์
ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าหลายตอนที่ต่อไข่ใส่อะไรต่ออะไรไป
สยุมภู ทศพล นักเขียนสงครามลับในลาวผู้โด่งดังคือใคร ไปหาคำตอบจากคุณวีระสตา นักรบนิรนาม สามสามสาม ผู้นำการโจมตีอากาศยานหน้าในสงครามลาว ขณะนี้มีผู้แอบอ้างชื่อและรูปของผมจัดทำเพจปลอมขึ้น โดยก๊อปปี้คลิปและแชร์ข่าวการเมือง เป็นการสร้างความเสียหายให้กับการบันทึกประวัติศาสตร์นักรบในอดีต โดยมีรูปโปรไฟล์ที่ปรากฏ จึงแจ้งมาให้ผู้ชมทุกท่านทราบครับ
อยากให้ท่านเล่าเรื่องของสยุมภู ทศพลครับมีคนสนใจมากเลยครับ
จ่าสิบเอกประจิมวงศ์สุวรรณ สยุมภู ทศพลนี่ถือว่าสุดยอดครับ คือถ้าเผื่อเราไม่ได้สยุมภู ทศพลเนี่ยนะเราจะไม่รู้ว่ามีนักรบไทยไปปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินที่ลาว สยุมภู ทศพลเนี่ยอยู่กับกองพันหกหนึ่งหกของกองสิงห์ที่โล่งแจ้ง แกเป็นพนักงานวิทยุจ่าสิบเอกประจิมวงศ์สุวรรณเนี่ยคือนักวิ่งทีมชาตินักวิ่งแปดร้อย ถ้าเปิดจำไม่ผิดนะฮะนักวิ่งเร็วรุ่นสุทธิบรรยากาศสุทธิบรรยากาศเนี่ยวิ่งร้อยเมตร แต่ว่าประจิมวงศ์สุวรรณเนี่ยวิ่งสี่ร้อย แปดร้อยมั้งแกเคยไปแข่งโอลิมปิกจริงๆแกเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนมีคุณภาพ qualify มาก แต่ว่ามาตอนหลังลาออกจากราชการเพราะปัญหาส่วนตัวแล้วเสร็จแล้วก็ข้ามไปรบข้ามไปรบเนี่ยไปฝึกที่น้ำพองแล้วเสร็จแล้วข้ามไปเป็นพนักงานวิทยุของกองสิงห์แกอยู่ตรงนั้นเนี่ยแกก็พล็อตเรื่อง ทั้งหมดไว้ ทีละนิดทีละหน่อยเหตุการณ์อยู่กับวิทยุเนี่ยมันจะมีรายงานเข้ามาเต็มไปหมดแกจะรู้ข้อมูลแกพล็อตเขียนเขียนเขียนร่างไว้เสร็จแล้วก็มาพักพอมาพักเนี่ยทหารเสือพรานเนี่ยเขาจะต้องตรวจ ว่าเอาอาวุธยุทโธปกรณ์มาไหมเอาแผนที่เข็มทิศอะไรพวกนี้มาเปล่าก็ตรวจเป้ที่ฐานบินอุดรก็ไปเจอตัวนี้เขาก็เลยให้ออกแต่ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับสยุมภู ทศพลแล้วก็ดีสำหรับพวกเราทุกคน สำหรับนักรบนิรนามเพราะถ้าเผื่อท่านอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่กับกองสิงห์เป็นพนักงานวิทยุเงินเดือน สองพัน กว่าบวกเบี้ยเลี้ยงโดยละ สามสี่ พัน ปีหนึ่งกลับมามีโบนัสหมื่นแต่ตรงนี้เนี่ยท่านกลับมาแล้วก็มาเป็นนักเขียนอยู่กับพนมเทียนมาตอนหลังก็มีปัญหากับพนมเทียนก็แยกออกมาเป็นส่วนตัวเขียนเรื่องเนี่ยดังระเบิดเถิดเทิงเพราะช่วงนั้นมันไม่มีใครเขียนไม่มีใครไอ้นั่น เรื่องเรื่องเดียวเนี่ยแกสามารถจะขายได้หลายสำนักพิมพ์ทุกสำนักพิมพ์รู้หมดว่าเนี่ยแกเอามาขายล่อนขายแต่ทุกสำนักพิมพ์ไม่ว่าอะไรเพราะพิมพ์ออกมาก็ขายได้หมดไม่เหลือหรอถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหสุดยอดเป็นนักเขียนค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทย สมัยดับรามสูรเขียนไทยรัฐเนี่ยแกได้เงินแยะมากแล้วก็เรื่องของแกเนี่ยโคบาที่กลับมาจากเฉลยศึกเนี่ยเป็นแฟกคนเดียวที่โดนจับกลับมาก็ประกบอยู่กับสยุมภูก็เขียนเรื่องแหกค่ายนรกเดียนเบียนฟูก็เป็นหนังที่ดังแล้วก็ได้ตุ๊กตาทองเนี่ยได้เงินเยอะแยะมากแต่ว่าอย่างว่านะทุกคนมันจะมีจุดอ่อนสยุมภูนี่มีจุดอ่อนเรื่องเล่นม้าตกลงท่านก็ไม่เหลืออะไรก็ ศพของท่านเผาที่วัดลาดพร้าวผมไม่ได้ไปเพราะมารู้อีกทีหนึ่งไอ้นั่นแล้วคือท่านจะสนิทสนมกับบูสเตอร์มนตรีสุริยนต์ที่เป็นนักเขียนเหมือนกันบูสเตอร์เขาอยู่โคราชด้วยกันสยุมภูก็เคยอยู่โคราช
บูสเตอร์ที่เป็นแฟกใช่ไหม
แฟกครับตายไปแล้วน้องชายยังอยู่น้องชายไฟลอดก็ตั้งร้านอาหารอยู่เนี่ย เขาก็มาเอาข้อมูลจากพวกเราจากโคบาโคบาบอกไอ้เหี้ยโทษนะมันขายให้ฉลองภักดีวิจิตรได้เงินมาไม่รู้เท่าไหร่แต่สลึงหนึ่งก็ไม่ไม่แบ่งให้กูทั้งทั้งที่กูเนี่ยเป็นคนพล็อตเรื่องพวกนี้ให้มันมันไม่มีเวลาช่วงนั้นพล็อตให้แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ย หนังแกดังใช่ไหมเรื่องแกดัง ได้เงินเยอะแยะมโหฬารมหาศาลแต่บุญมีเหมือนกำบังแต่ก็ต้องถือว่าคนคนนี้เป็นคนที่น่าสะดุดีน่าจะเชิดชูน่าจะถ้าเผื่อผมมีอำนาจผมจะให้เหรียญค่า <laughs> เหรียญเหรียญชัยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าถือว่าเปิดเรื่องของพวกเราทำให้โลกได้รับรู้ให้คนไทยได้รับรู้ แล้วก็ที่แกเขียนเนี่ยแกบอกแกเป็นแฟกชื่อบิ๊กแมนใช่ไหมฮะอันที่จริงแกไม่ได้เป็นแฟกอย่างที่บอกอะเป็นพนักงานวิทยุแต่ได้สัมผัสกับสมอนแมนคือหัวหน้าแฟกที่โล่งแจ้งแล้วก็ได้รู้จักสมอนแมนสมอนแมนนี่วันหลังว่างๆอยากจะให้ไปคุยด้วยเพราะว่าอยู่ที่นู่นสิบกว่าปีกลับมานี่ ประสาทกินเลย คือต้องดื่มดื่มอยู่แหลกลานจนกระทั่งจะเสียผู้เสียคนแต่ตอนหลังกลับได้ทุกวันนี้ก็ยังสุขภาพแข็งแรงก็น่าเชิดชูสดุดีสยุมภู ทศพลใครจะว่ายังไงก็ตามแต่ผมถือว่าสยุมภูเนี่ย ได้สร้างคุณอุปการให้กับพวกเราครับ
ข้อเขียนของสยุมภู ทศพลเนี่ยสามารถใช้เป็นอ้างอิงประวัติศาสตร์
ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าหลายตอนที่ต่อไข่ใส่อะไรต่ออะไรไปแต่ว่ามีบางตอนที่คนที่รู้เนี่ยสามารถจะแยกแยะได้บางตอนเรื่องจริงเนี่ยเราสามารถจะนั่นได้ ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ย แต่ผมเช็คดูนะฮะว่าตรงนี้นี่เป็นเรื่องจริง ช่วงนั้นโล่งแจ้งสนามบินเนี่ยโดนระดมยิง ปรากฏมีปืนใหญ่ไปตกคาอยู่เครื่องลงไม่ได้เลยก็ตายหาฝรั่งก็เฮ้ยจะทำยังไงกับไอ้ตัวนี้ดีก็ประกาศว่าถ้าเผื่อใครเอากระสุนตัวนี้ออกไปได้จะให้เงิน ห้าพัน เหรียญหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ห้าพัน เหรียญสมัยนั้นก็แสนหนึ่ง ตกลงก็ Wild Bill Wild Bill นี่เป็น แฟก เคยสอน Heavy Equipment คือจะสอนขับแทรกเตอร์สอนอยู่ที่รพชอยู่ที่เทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่กับพวกผมแต่ผมเนี่ยสอน survey แต่ Wild Bill นี่สอน mechanic เขาเรียก mechanic พวกแต่งชุดสีสี blue Wild Bill นี่เอาแทรกเตอร์เห็นแทรกเตอร์คันหนึ่งอันนี้สยุมภูเขียนนะฮะเห็นแทรกเตอร์บูลโดเซอร์ ขึ้นเลยขึ้นขับแล้วเสร็จแล้วก็ พอใกล้จะถึงกระสุนแกก็ล็อกแล้วก็โดดลง ปรากฏว่าปุ้งแทรกเตอร์พังกระสุนระเบิดเครื่องบินลงได้อันนี้เป็นข้อเขียนของสยุมภู ผมเช็คแล้วว่าอันนี้เนี่ยจากประสบการณ์เราเรารู้จัก Wild Bill รู้ว่าแก รู้จักแทรกเตอร์ดีแล้วรู้ว่าแกกล้าหาญแกมีวีรกรรมมากมาย แล้วก็เป็นคนจริง สามารถจะช่วยเพื่อนฝูงช่วยอะไรต่ออะไรได้ตกลงตรงนี้เราก็ใช้เป็น reference ได้ แต่ต้องแยกแยะอย่างที่บอกส่วนใหญ่จะเป็น ใส่ไข่ แล้วก็ตัวเองเป็นบิ๊กแมนก็เขียนเชิงสนุกอะให้คนอ่านเพราะถ้าเกิดเขียนเป็นสารคดีมากเกินไป ก็ไม่ติดตลาดเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ถือว่าสุดยอด ครับ
ท่านได้รู้จักสนิทสนมเป็นส่วนตัวกับสยุม
เคยมาขอเรื่องผมแต่ว่าช่วงนั้นผมไม่ได้สนใจไงฮะแต่ว่าก็มีบูสเตอร์แล้วก็มีโคบามีหลายคนที่เอาเรื่องแกก็เอาเรื่องไปแล้วก็ได้ไปเขียนหนังสือแกแยะมาก แกเขียนเนี่ยก็ สักสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบสจากความเป็นจริงนอกนั้นก็ใส่อะไรต่ออะไรไปเพื่อให้อ่านสนุกแล้วก็สำนวนดีมากลมพัดยอดหญ้าใช่ไหมฮะจะได้กลิ่นไอดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเผื่อคนที่ คนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยจะชอบแบบนี้ แต่ไอคนที่ตัวนั้นโอ้อันนี้มันน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่าสยุมภู ทศพลถึงจะไม่ได้เป็นแฟก ถึงจะไม่ได้แต่เป็นเสือพานอยู่ครบเทอม แต่ก็มีคุณงามความดีแยะอันนี้ต้องขอบคุณสยุมภู ทศพลจะอยู่ไหนก็ตาม ต้องขอบคุณ